ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีติ วันนี้ลุงนัดกับทุกคนไว้ว่าจะมา ชวนทำบอนไซ ต้น Boswellia neglecta นะครับ คือต้นกำยานยางดำหรือ Black Frankincense ของเรา ตัวนี้เป็นไม้ยางหอมนะครับ ตระกูล Burseraceae แต่ว่า ด้วยความที่เป็น ไม้ยางหอม แล้วก็ มีกลิ่นหอมแล้วก็มีเรซินเป็นสีดำหลายๆคนคงรู้จักกับต้นกำยานนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งในกำยานเช่นกัน นะครับกำยานตัวนี้เป็น Black Frankincense เป็นกำยานที่มียางดำและมีกลิ่นหอมหวาน แล้วก็ มีความโดดเด่นในลักษณะของต้นที่แปลกก็คือสวยงามงดงามลุงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาทำเป็น บอนไซดีกว่า เดี๋ยวเรามาเล่ากันดีกว่าว่า Boswellia neglecta ต้นนี้มาจากไหนนะฮะต้นนี้มาจากเอธิโอเปียเคนยานะครับในโซนเอธิโอเปียเคนยานะ แล้วก็ เรซินของมันจะค่อนข้างจะคือกลิ่นของลำต้นเนี่ยค่อนข้างจะหอมแบบ หอมหวานหอมไปทางหวาน sweet นะครับ ตัวนี้เป็นขึ้นชื่อว่าเป็น black essential oil black essential เลยนะความหอมแบบ โอเคความหอมสีดำอ่ะเป็น black gold หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกกันนะลุงก็ไม่นั่นเท่าไหร่ ตัวนี้ส่วนมากแล้วจะเจอที่ ก็คือพบมากที่เอธิโอเปีย แล้วก็อูกันดาทันซาเนียนะครับฝั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้นนะ Peninsula เหรอ Arabian Peninsula อะไรอย่างเงี้ย เป็นไม้ที่แบบ ไม่เนื้อไม่แข็งเป็นไม้ที่แบบเนื้อยุบยุบยุ่มยุ่มนะครับ คล้ายๆต้นนุ่นบ้านเรา ออกแนวนั้นนะฮะ ออกแนว เป็นไออะไรนะเรียกว่า ไม่ใช่เนื้อแข็งแต่เนื้อฟูๆนุ่มๆนะฮะ ตัวนี้เนี่ยทำไมถึงเรียกว่าขึ้นชื่อว่าเป็นยางหอมที่มีคุณสมบัติดี เพราะว่า ตามงานวิจัยที่ลุงเจอมาลุงอ่านมานะครับ จำได้ไม่ได้ยังไงก็แย้งกันได้นะครับเพราะว่าลุงเพิ่งไปเจอมาเหมือนกันแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังก่อนที่จะทำบอนไซ จริงๆอ่ะอยากจะคุยใน section ของ frankincense หรือ aromatherapy หรือในโซนนั้นมากกว่าแต่พอดีว่ามีโอกาสแล้วก็คุยกันเลยนะครับตัวนี้พบสารสำคัญในเรซินใน essential oil ของเขาก็คือมี monoterpene 85.25% นะครับ อ่ะฮะ monoterpene นะ monoterpene 80 85.25% monoterpenoid ส่วน monoterpenoid เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนประมาณ ไม่ใช่ประมาณนะฮะอยู่ที่ประมาณ7อยู่ที่ 7.13% นะฮะจากงานวิจัยแล้วก็อื่นๆก็ 4.64 ส่วนคีโตนเนี่ยจะมี 1.39 แล้วก็ อีสเตอร์อีก 0.37 oxidase 0.17 sesquiterpene 1.05 นะครับ นี่คือสารสำคัญที่พบใน essential oil ของเขาใน Black Neglecta นะครับ ฮะอันนี้ความรู้นำมาฝากกันสำหรับคนที่ทำเป็น aromatherapy หรือใช้กลิ่นในการ อะไรนะเขาเรียกว่านำกลิ่นไปบำบัด หรือนำกลิ่นไปใช้งานในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็น perfume แล้วก็เป็นน้ำมันหอมระเหย หรือเป็น น้ำหอมอะไรเงี้ยครับ ก็พิจารณาได้จากจุดนี้นะครับ ส่วนด้านสมุนไพรเนี่ยก็จะมี สามารถใช้เป็นยาแก้ปวด ปวดฟันปวดอะไรส่วนมากแล้วถ้าคุยกับ พี่ๆแถวซาอุดิอาระเบียเขาบอกว่าจะมีการอมเรซินของกำยาน แต่ลุงก็ไม่แน่ใจว่าเรซินของกำยานหรือมดยอบอ่ะเป็นเรซินของตัวไหนนะครับ แต่ว่าเขาใช้อมเพื่อลดกลิ่นปาก เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก นะฮะแล้วก็ทำให้กลิ่นปากหอมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันความวิตกกังวล หลายๆ คนมีปัญหาเรื่อง กังวล ตกงาน เศรษฐกิจไม่ดีเงินไม่พอใช้ชีวิตครอบครัวแย่มีปัญหาโน่นนี่นั่น ก็ใช้กลิ่นจากการจุดควันหรือกลิ่นจาก essential oil เอามาใส่เครื่อง infusion นะครับ infusion ในการปล่อยระเหยออกมาเป็นกลิ่นได้ดมได้นะครับ แล้วก็ป้องกันการอักเสบ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ส่วนมากแล้วจะพบในพืชทุกๆตัว แล้วก็จะมีแทบทุกตัวในพืชตระกูลกำยานนะครับ frankincense หรือ myrrh หรือไอ้พวก Boswellia ต่างๆนะครับ จะเจอตัวนี้บ่อยมาก ป้องกันไขข้ออักเสบ ทำให้ calm down ก็คือสงบนะครับทำให้ความสงบแล้วก็จิตใจ calm down ลงก็คือสงบ ส่วนมากก็คือลักษณะก็จะประมาณว่าเฮ้ยคนคลุ้มคลั่ง คนคลุ้มคลั่งกินยาเมาหรืออะไรก็แล้วแต่ พอโดนกลิ่นของตัวนี้เข้าไปปุ๊บก็จะรู้สึกสงบนิ่งลง แล้วก็เบาๆลงอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ส่วนเกษตรกรนะ ก็ไล่แมลงได้นี่แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีแมลงอะไรมากินมัน นะฮะในส่วนของการเป็นเกษตรกรหรือเอาไปใช้เป็นกลิ่นนะ แล้วก็ ในเรื่องของ ช่างภายในเนี่ย กำยานพวกนี้ส่วนมากแล้วถ้าเรากินเข้าไปอ่ะ มันจะไปเคลือบกระเพาะอาหาร แล้วก็ปกป้องกระเพาะอาหารของเราจากเชื้อต่างๆ ที่มัน คือปฏิเสธไม่ได้นะว่าเรากินอาหารก็ดีนะครับ แต่ว่าอาหารดีๆทั้งหมดอ่ะมันก็เข้าไปข้างในมันก็เน่ามันก็บูดก็กลายเป็นแบคทีเรีย ก็กลายเป็นนู่นนี่นั่น มันก็ไปทำลายลำไส้เราหรือระบบป้องกันของเราหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อกวน บางทีมันก็ไม่ถึงทำลายเลยอาจจะก่อกวนหรืออะไรนะลุงไม่ใช่หมอนะครับ ไม่ใช่แพทย์นะครับ ควรปรึกษาแพทย์แล้วก็ปรึกษาหมอโดยละเอียดก่อนตัดสินใจ ฮะลุงก็เป็นนักสื่อสารธรรมดานะครับ ประมาณนั้นนะก็คือรู้แล้วเล่าให้ฟัง นะฮะเรื่องกระเพาะอักเสบแล้วก็ สำคัญที่สุดเลยถ้ามีดบาดแผล มีดบาดมีแผลมดสัตว์กัดต่อยอะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้ทาได้ครับ ตัวนี้เอาน้ำมันของมันทา เดี๋ยวอีกไม่นานก็แผลก็จะยุบตัวลงแล้วก็หายได้ในเวลาไม่นาน นะครับ นี่คือข้อสำคัญของกำยานพวกนี้ นะความสำคัญของกำยาน แล้วก็ มันก็จะมีหลายตัวนะ คือกลิ่นของเขาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเป็นกลิ่นของ กลิ่นที่เขาบอกเนี่ย มันเป็นกลิ่น balancing นะ คือ equilibrium อ่ะคือกลิ่นกลางๆอ่ะ นะฮะที่ลุงบอกว่าเป็น sweet อ่ะ ก็คือเป็น soft light soft light ก็นวลนวลคล้ายๆ มะลิ ละมุนไปแบบนั้นจะไม่ กระชาก หรือจะไม่กระทบกดดันหรือรุนแรงอะไรนะจะแบบนวลๆไปนะฮะอันนี้คือลักษณะของ กลิ่นของเขานะฮะ ส่วนมากแล้วว่า กำยานน่ะเป็นเรซินที่เขาสกัดมาเขาก็จะเจาะที่ต้นมันเนี่ยครับต้นมันประมาณนี้นะ ต้นมันก็ประมาณสัก 2-3 ปี 3 ปีขึ้นไปอาจจะมีเรซินออกมา ตอนนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเจาะปุ๊บก็จะมีเรซินออกมา เดี๋ยวลุงจะทำให้ดู วันนี้ลุงจะพามาชวนทุกคนทำบอนไซลักษณะของการทำบอนไซเนี่ยโอเค เดี๋ยวลุงขอจบแค่รายละเอียดกันเกี่ยวกับ รายละเอียดของต้นไม้นะว่าสรรพคุณหรืออะไรเพราะเราไม่ได้คุยกันเรื่องนั้น เรามาคุยวันนี้เรามากันเรื่อง เพิ่มมูลค่าให้ต้นไม้สักต้นหนึ่งเนี่ยมันจะต้องทำยังไง <laughs> ลุงลืมไปเลยไหลยาวนะครับ ก็เพิ่มมูลค่าต้นไม้สักต้นหนึ่งทำยังไง คือ Boswellia neglecta ตัวนี้คือ มูลค่ามัน ตามท้องตลาดประมาณ ก็จะ 1,000 บาทนะฮะต้นลักษณะนี้ก็ประมาณ 1,000 แต่คราวนี้เราจะทำยังไงให้มันเพิ่มเป็นต้นละ10,000 บาท เอาอย่างนี้ดีกว่า วิธีการนะ ลุงจะทำบอนไซลักษณะบอนไซต้นนี้มันจะอ้วนนะฮะเห็นไหมครับ มันจะเป็นนี่แล้วเป็นนี่เป็นก้ามก้ามเป็นมัดๆอย่างนี้ เวลาเราทำอ่ะเราก็จะทำให้มันเป็นก้ามเป็นมัด แล้วเอาโดยเอากิ่งพวกนี้ออกไป แต่โดยธรรมชาติของมันแล้ว ถ้ามันเลี้ยงต้นไม่รอด ถ้ามันไม่มีอาหาร มันจะสลัดตัวเองทิ้ง แต่ทะลึ่งว่าประเทศไทยอ่ะอุดมสมบูรณ์มากในดินและน้ำอ่ะมีธาตุอาหารเยอะแยะเยอะแยะมากไปหมดเลย ก็เลยเกิดเป็น อะไรอ่ะเขาเรียกว่า เกิดเป็น อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ในประเทศไทย นะเดี๋ยวลุงไปหยิบ ตุ้มตอนนะครับเดี๋ยวไปหยิบตุ้มตอนครับ นะเริ่มต้นกันใหม่พอดีว่าเมื่อกี้ ลุงไปรับของมาพอดีมีคนมาส่งสินค้า นะครับ โอเคนี่เป็นตุ้มตอนนะ เรามาเริ่มกันใหม่นี่คือตุ้มตอนนี้ลุงควั่นไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่ตุ้มตอนเดี๋ยวลุงก็จะผ่าตุ้มตอน แล้วก็ แบะตุ้มตอนออก นะครับ อันนี้คือการตอนกำยานนะครับการตอนต้นกำยานหรือ Boswellia neglecta นะครับ ซึ่งเป็น ไม้ยางหอม ที่มีเรซินสีดำแล้วก็หอมหวานมากนะครับเพราะว่า คลิปนี้เดี๋ยวคงต้องลงเป็น EP 2 นะตัวนี้นะหลังจากที่กลับมาจากแปลต้นไม้ มันจะลงเป็น EP 2 นะ โอเคหลังจากนั้นเราก็หุ้มนะครับหุ้มด้วย ตุ้มตอนแล้วก็เอา cable tie รัดนะฮะ อันนี้ลุงกรีดแล้วไม่ดีแล้วนะมันสองทางแล้วเนาะ ก็กรีดใหม่ดีกว่า กรีดใหม่ดีกว่าเพื่อที่จะให้มันไม่มีรอยรั่วนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับวิธีการตอนก็ ลักษณะการตอนเนี่ยต้องระวังนะครับเวลาตอนหน้าแล้งต้องหงายตุ้มขึ้นเพื่อที่จะให้น้ำมันลงมาในตุ้มได้นะ แล้วก็เวลาตอนช่วงจังหวะที่หน้าฝนเราต้องคว่ำตุ้มเพื่อให้น้ำมันลงมาแล้วก็ไหลออกไปไม่ให้น้ำขังในตุ้มนะครับอันนี้คือเทคนิคสำคัญสำหรับการตอน ไม่ว่ามือใหม่มือเก่านะ ต้องระวังตรงนี้มากๆเลยเพราะว่าถ้าไม่งั้นนะนานๆไปแล้วตุ้มจะเน่านะครับตุ้มจะเน่าแล้วก็ต้นไม้เราจะไม่ออกรากแล้วก็จะเสียฟรีเปล่าๆ ไม่แน่นะ ไม่แน่ด้วยว่า เราจะเสียกิ่งนั้นไปฟรีด้วยเพราะว่า บางทีไม้ที่มันราคาแพงๆไม้ราคาสูงเราก็อาจจะไม่ได้กิ่งมันเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็จะสูญเสียมันไป นะครับอันนี้ต้องข้อควรระวังในการตอนตุ้มนะครับตอนกิ่งของ ในแต่ละฤดูก็จะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะ ไม่เหมือนกันความชื้น ในตุ้มตอน เมื่อกี้ลุงลืมให้ดูนะครับว่าความชื้นในตุ้มตอนเป็นยังไงบ้างนะ คือมันจะต้องบีบไม่ออกอันนี้ก็ใช่นะบีบแล้วไม่ออกนะครับไม่มีน้ำไหลออกโอเคเลยนะครับแต่ถ้าบีบแล้วมีน้ำไหลออกนั่นคือตุ้มตอนแฉะเกินไปคือข้อควรระวังเลยนะ อย่าทำนะอย่าหาทำ ช่วงจังหวะเวลานี้ก็อย่าเสียดาย ตัดทิ้งได้ตัดไปเหอะนะ เนี่ยตัดทิ้งได้ตัดไปเหอะเพราะว่าลุงจะตอนตรงนี้ก็อย่าเสียดายตัดทิ้งได้ตัดไป ถึงแม้มันจะมีราคาหรือมีมูลค่าหรืออะไรก็แล้วแต่ตัดทิ้งได้ตัดไปครับไม่เป็นไรนะ เอามีดควันลงไปอันนี้กิ่งใหญ่หน่อยนะ กิ่งใหญ่หน่อย มีดเนี่ยตัวนี้นะฮะไม่ควรจะคมกริบนะครับ ถ้าคมกริบเนี่ยถ้ากรีดอย่างนี้เข้าไปเนี่ย มันจะกินเนื้อไม้แล้วมันจะหักได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ากิ่งไม้มันไม่นั่น มันไม่ได้แข็งแรงหรืออะไรประมาณนั้นอย่าลืมนะครับ หลังจากควันแล้วผ่าออกมา ตัวนี้จะกลิ่นหอมฟุ้งเลยนะตัวนี้นะครับกลิ่นหอมมาก คือทุกๆวันน่ะ ถ้าเราทำกิ่งไม้อย่างเงี้ย มันจะมีกลิ่นของต้นไม้ติดมือเราไปเลยนะบางทีมันก็เผลอบ้างเนาะคือเข้าไปในเล็บหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีกลิ่นนะครับ โอเคกิ่งต่อไปเดี๋ยวกิ่งนี้ลุงจะพอนะพอแล้วก็ แล้วลุงจะมาสรุปอีกทีนึงว่าลุงจะทำได้กี่กิ่งเพราะว่าถ้าไม่งั้นนะคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวลุงจะมาสรุปให้อีกทีนึงหลังจากที่ลุงทำเสร็จแล้วน่าจะอีกสัก 3-4 กิ่งนะเดี๋ยวทำตัวนี้ตัวเดียว อย่าลืมนะครับห่อไว้ คว้านกิ่งประมาณ 3-5 เซนติเมตร กดลงไปให้แน่นนะ แล้วพยายามให้ตุ้มมัน อยู่ข้างล่างมากๆ neglecta เนี่ยจะตอนค่อนข้างยากนิดหน่อย คือลักษณะก็คือมันไม่เหมือนตัวอื่นก็คือมันจะออกรากช้านะ แล้วคราวนี้เนี่ยความออกรากช้าของมัน ปัญหาที่ตามมาก็คือ ตุ้มจะเน่าแล้วก็บางทีโดนแดดมากๆแล้วมันก็จะละลายนะพลาสติกมันก็จะละลายไปมันจะพัง ตุ้มก็จะพังแล้วก็จะเสียกิ่งไปเลย แต่ว่าไม่เป็นไรเราสามารถแกะตุ้มออกแล้วก็เอาไปชำต่อได้เลยเพราะว่า มันมีโซเดียมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งของต้นไม้ที่มันสร้างออกมาแล้วก็ รักษาแผลมันเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ แล้วตัวนั้นแหละพอเราลงดินปุ๊บมันจะออกรากออกมานะโอเคลุง ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวลุงจะมาต่อกันอีกทีนึงหลังจากที่ลุงทำเสร็จนะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตอนกิ่งของลุงนะ อันนี้คือกิ่งตอน จัดการเรียบร้อยแล้วได้กี่ตุ้มอ่ะได้กี่ต้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 8ต้นนะครับ8กิ่งนะ1 2 3 4 8กิ่งนะครับได้8กิ่งพอดี มันก็ มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้เพราะว่า เราจะต้องเลี้ยงโคนต้นตรงนี้ให้โตนะครับนะฮะเนี่ยฮะดูลักษณะนะ เราอยากจะเลี้ยงโคนต้นตรงนี้ให้โต นะครับเพื่อที่จะให้อ้วนอวบแล้วก็ให้มีแขนออกมาตรงนี้จริงๆแล้วน่าจะตัดตรงนี้ออกให้สั้นแล้วก็ จะตัดกิ่งนี้ออก นะหลังจากพวกที่นี่ออกก็ จะเริ่มทรงสวยขึ้นนะ นี่คือลักษณะของ Boswellia neglecta ที่ทำเป็นบอนไซซึ่งไม่จำเป็นต้องไปดัดอะไรมากมาย เพราะความสละสลวยของกิ่งของเขาและของต้นของเขาที่มีความโอบ อ้วนอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วมีเสน่ห์อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของเขาเองมันเป็นความ อะไรสรรสร้างจากธรรมชาติขึ้นมานะครับ นี่นะ จริงๆแล้ว ถ้าเขาอยู่ประเทศของเขาถ้าเขาอยู่ ในพื้นที่เดิมของเขาเนี่ย เขาจะโตช้ามาก แต่นี่ต้นนี้ประมาณสัก 3 เดือนนะครับ หลังปีใหม่ที่ผมเอาออกมาที่ลุงเอาออกมานะ3 เดือนกว่าก็จะได้โคนใหญ่นะนี่นะครึ่งเกือบครึ่งนิ้วแล้วเนาะ3-4ได้แล้วเนาะนี่ครับ นั่นแหละ นี่คือข้อดีของเขา คราวนี้เนี่ย เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหยพวก essential oil หรือเทอร์ปีนหรืออะไรที่ลุงคุยก่อนหน้านี้นะ รายละเอียดเกี่ยวกับ สายพันธุ์แล้วก็ประเทศที่มาของต้นมันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวลุงจะลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งใน ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ลองค้นหาดูนะ ลองค้นหาดูครับ ว่าใต้คลิปมันเป็นยังไง